โอเคครับมาดูอัตราส่วนความคล้ายกันอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ไม่เห็นหน้า นะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าถ้าพี่แบ๊กต้องเขียนไปพร้อมๆเราไง นะครับมันถึงจะเข้าใจง่ายกว่านะอ่ะไปดูต่อเลยนะครับไม่เสียเวลา หน้าที่แปดสิบเอ็ดครับ หน้าแปดสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งครับเป็นข้อสอบจริงหมดแล้วนะครับตั้งแต่หน้าแปดสิบเอ็ดเป็นต้นไปนี่คือข้อสอบที่ออกแล้วจริงๆนะฮะ สีแดงเนี่ยคือโจทย์ให้มาครับ เพราะฉะนั้นถามว่าครูแบ็ครู้ได้ยังไงว่าพวกนี้มีค่าเท่าไหร่ลูกจดเลยนะครับครูแบ็คแค่อ่านแล้วเอามาเติมครับ อ่าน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 แล้วเอามาเติม โอเคไหมครับอ่านแล้วเอามาเติม เอาละ คราวนี้ ให้ลูกสังเกตดูนะครับว่า ถ้าตรงนี้มุมเดียวกันตรงนี้มุมเดียวกันไอ้คู่นี้ก็ต้องมุมเดียวอะไรมุมเดียวกันฮะ เขาไม่บอกแต่มันจะเท่ากันโดยปริยายเลยครับ โอเคไหมครับ โจทย์ถามว่า เอ บี ยาวเท่าไหร่ถามด้านนี้ฮะ ถามด้านนี้ เอาละ พี่แบ๊กจะเขียนอัตราส่วนความคล้ายระหว่างรูปนี้กับรูปนี้นะสองรูปนี้ โอเคไหมครับสองรูปนี้นะซ้ายกับขวา อ่ะมาดูรูปซ้ายก่อน อ่ะรูปซ้ายก่อน สามของซ้ายเนี่ย สามของซ้ายจัดวางเหมือนใครครับดูดีๆนะครับบางคนบอกจัดวางเหมือนสี่นี่โดนหลอกเลยนะครับ เพราะว่าสามเนี่ยมันคือฉากกับจุด ฉากกับจุดเพราะนั้นฉากกับจุดก็คือ x นะครับเพราะนั้นสามคล้าย x นะฮะดูดีๆนะครับบางคนพี่แป๊กมันอยู่แนวนอนเหมือนกันเขาไม่ได้ดูว่าอยู่แนวไหนเหมือนกันเขาดูว่ามันมุมไหนเป็นตัวกำกับครับ สามอยู่ระหว่างฉากกับจุดฝั่งนี้ก็ต้องดูฉากกับจุดก็คือ x ฮะสรุปสามคล้าย x นะครับ ต่อมาครับ x x ของฝั่งนี้ก่อน x ของฝั่งนี้เนี่ยเป็น x เนี่ยเป็น x ของฝั่งนี้เป็นมุมที่อยู่ระหว่าง ฉากกับถูกของฝั่งนี้นะ x ของฝั่งนี้นะฉากกับถูก แสดงว่าถ้าฉากกับถูกเนี่ย ของฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะเหมือนกัน ฝั่งนี้ฉากกับถูกนี่คือ x นะครับแต่ฝั่งนี้ฉากกับถูกนี่คือสี่นะ แสดงว่า x ของฝั่งนี้คล้ายสี่ของฝั่งนี้ครับ ต่อไปครับ เอ ซี นี่อยู่ระหว่างจุดกับถูก ส่วน เอ ซี ส่วนฝั่งนี้จุดกับถูกก็คือ ดี เอ นะครับ แต่เป้าหมายของเราคือหาค่า x ครับเพราะนั้นเราหยิบคู่นี้มาคิดก็พอ นะครับหยิบคู่นี้มาคิดก็พอ นี่ หยิบคู่นี้มาแก้สมการ คูณไขว้ครับ สี่คูณสามได้สิบสอง x คูณ x ได้ x กำลังสองครับ เพราะฉะนั้น x เดียวก็รูทสิบสองตอบครับ เสร็จเลยฮะ โอเคนะครับ เลขาคณิตนี่มันต้องเขียนไปพร้อมๆกันนะครับมันจะเขียนล่วงหน้าก่อนไม่ได้นะก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ ต่อมา ภาพนี้ครับ ตรงนี้จดเสร็จนะครับ ต่อมาครับหน้าแปดสิบเอ็ดข้อด้านล่าง อ่าใส่มุมเท่าที่คาดว่าจะเหมือนกันไปก่อน มุมตรงข้ามเท่ากัน มุมแย้งเท่ากัน มุมแย้งของคู่นี้ก็เท่ากัน หลังจากนั้นมาเขียนอัตราส่วนความคล้ายนะครับดูการจัดวางนะครับ y ของรูปซ้าย y อยู่ระหว่างจุดกับถูก ซึ่งจุดกับถูกฝั่งนี้คือใครคือแปด x ของรูปซ้าย x อยู่ระหว่างถูกกับผิด ถูกกับผิดฝั่งนู้นคือใครคือสิบ นะครับ ต่อไป ซี ที ซี ที คือ ผิดกับจุด ฝั่งนู้นใครคือผิดกับจุดก็คือสาม โจทย์หา x ส่วน y ครับ ถ้าหา x ส่วน y เนี่ยลูกก็เอาเฉพาะสมการนี้มาคิดครับ เอาแต่คู่นี้มาคิด คูณไขว้ครับคูณไขว้ แปด เอ็กซ์ เท่ากับ สิบ วาย ครับ ย้าย y ไปหาร x ได้ แปด เอ็กซ์ หาร y เท่ากับสิบ ย้ายแปดไปหารสิบก็จะเหลือ x ส่วน y ครับ นะครับ ย้ายแปดไปหารสิบก็จะเหลือ x ส่วน y ซึ่งตรงนี้ตัดเลขได้ห้าส่วนสี่ นะครับก็ตอบครับ ตอบ นะครับ โอเคนะครับพอจะนึก ข้อสอบสามเหลี่ยมคล้ายออกนะก็แค่ดูว่าใครเหมือนใครใครเหมือนใครนี่เรามาเขียนเป็นอัตราส่วนนะครับ อ่าขออีกหนึ่งข้อครับเปิดหน้าแปดสิบสอง นะครับอ่าขออีกหน้าเดียวนะครับหน้าแปดสิบสองครับ สีแดงคือโจทย์ให้มาหมดเลยนะ โจทย์ให้มาหมดเลย เอาละ คราวนี้กูแบ็คให้เทคนิคอย่างนี้แบบรวดเร็วเลย ลูกสังเกตไหมภาพอย่างนี้เราเจอบ่อยมากเลยไอ้สามเหลี่ยมหันหัวเข้าหากันเนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ลูกเห็นภาพหันสามเหลี่ยมหันหัวเข้าหากันนะ ให้ลูกเขียนความคล้ายแบบตรงข้ามกันเลยเช่นหนึ่งตรงข้ามใครหนึ่งตรงข้าม A หรือ A ตรงข้ามหนึ่งก็ได้แล้วแต่เอารูปไหนขึ้นก่อนก็แล้วแต่เรา นะครับครูแป๊กเอาหนึ่งตรงข้าม A แล้วกันเป็นหนึ่งส่วน A นะตรงนี้คือตรงข้ามกันต่อไปครับ A บวกหนึ่งตรงข้าม A บวกสี่ อย่างนี้เลย อ่า อีกอันหนึ่งคือ ซี โอ กับ บี โอ ฮะ นะครับ เพราะนั้นถ้าเจอรูปหันหัวเข้าหากันอย่างนี้ใช้วิธีนี้เลยนะครับไม่ต้องใส่มุมให้มันเสียเวลาละนะครับ ต่อไปแก้สมการครับ ต้องการเป้าหมายเราต้องการหาค่า a นะครับ ไอ้นี้คูณนี้ไอ้นี้คูณนี้ครับคูณไขว้ a บวกสี่คูณหนึ่งได้ a บวกสี่ a คูณ a บวกหนึ่งได้ a กำลังสองบวก a นะครับ ตรงนี้ a ตัด a ครับ ได้ a กำลังสองเท่ากับสี่เพราะนั้นได้ a เป็นสองครับ ง่ายเลยนะครับความคล้ายนี่โจทย์หาอะไรครับโจทย์หา เอ บี ครับ เอ บี คืออะไรไปดูที่รูปครับ เอ บี คือ a บวกหนึ่งก็ตอบสามครับ นะครับ ต่อไปครับข้อสุดท้ายของคลิปนี้ เลขาคณิตนี่จำเป็นต้องมันมันต้องไม่เห็นหน้านะครับเพราะว่าเลขาคณิตมันเป็นอะไรที่ต้องเขียนไปพร้อมๆกันนะครับ ต่อไปครับข้อที่สี่คำว่าแมท พื้นที่หนึ่งร้อยนี่คือโจทย์บอกมานะครับ อ่าลูกเขียนเลยครับ แมทคือจัตุรัสพื้นที่ร้อยหนึ่ง พี เอ ห้าที่เหลือไม่รู้ถามพื้นที่แรงเงาเท่าไหร่ นะครับใส่ข้อมูลลงไปแบบนี้ก่อน อ่าเสร็จแล้วมาคำนวณง่ายๆเลยครับ ลูกสังเกตดูนะตรงนี้ร้อยหนึ่งใช่ไหม ถ้าร้อยหนึ่งจัตุรัสก็มาจากสิบคูณอะไร สิบคูณสิบ โอเคไหมครับส่วนด้านนี้เนี่ยไม่รู้ครูแป๊กให้เป็น x นะครับส่วนด้านนี้ก็ต้องสิบด้วยเพราะมันตรงข้ามกันก็ต้องสิบ นะครับ คราวนี้ครูแป๊กก็จะเขียนแบบ รูปรูปใหญ่ ทั้งหมด คล้ายรูปนี้ โอเคไหม รูปใหญ่ทั้งหมดนี้ คล้ายรูปนี้ หรือลูกจะเอาสีดำเอาเอาอันนี้กับอันนี้คล้ายกันก็ได้ครับ เพราะมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นกลางหรือชิ้นใหญ่มันคือหน้าตาเหมือนกันหมดเอาคู่ไหนก็ได้ เอาสมมุติคุณแบ๊กใช้สีดำสองอันนี้แล้วกันนะ ห้าของอันเล็ก เหมือนกับสิบของอันกลางก็คือห้าคล้ายสิบ ส่วนแนวนอนของอันเล็กก็คือสิบเพราะมันตรงข้ามกันสิบ ก็จะไปเหมือนแนวนอนของอันกลางก็คือ x ครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ อีกคู่หนึ่งไม่ต้องเขียนก็ได้แต่ถ้าจะเขียนก็คือ พี เอ็ม ของอันเล็ก คล้าย อี เอ็ม ของอันกลาง นั้นข้อนี้คุณแป๊กเขียนมาจากรูปเล็กกับรูปกลาง คล้ายกันโดยเอาด้านที่เหมือนกันมาจับเป็นคู่ๆนะครับตรงนี้แก้สมการครับ หรือลูกสังเกตไหม ถ้าลูกตัดเลขเนี่ย มันจะได้หนึ่งต่อสอง แปลว่าคู่นี้ตัดเลขต้องได้หนึ่งต่อสองด้วยเพราะฉะนั้น x คือยี่อะไร x คือยี่สิบ คราวนี้หมูเลยฮะพอ x ยี่สิบ หาพื้นที่ชิ้นนี้ก่อน เสร็จแล้วก็หาพื้นที่ชิ้นนี้ต่อ ก็หาพื้นที่สองชิ้นนี้ก็จะได้พื้นที่แรงเงา พื้นที่ชิ้นนี้สูตรว่าอะไร สามเหลี่ยมเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานคือ x ก็คือยี่สิบ คูณสูงก็คือสิบ ชิ้นนี้ได้พื้นที่ร้อยหนึ่ง นะครับ ส่วนชิ้นนี้ครับ ชิ้นบน เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานคือนี่สิบ สูงคือห้า ได้พื้นที่ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นพื้นที่แรงเงาก็คือร้อยกับยี่สิบห้าตอบร้อยยี่สิบห้าครับ นะครับโอเค นะครับใกล้ใกล้ความจริงแล้วจบเรื่องนี้ก็หมด สามทับห้า ก็จะเริ่มตะลุยข้อสอบได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับความคล้ายนี่จำเป็นต้องใช้วิธีไม่เห็นหน้านะครับเพราะว่ามันต้องชี้เยอะเขียนเยอะนะครับโอเคสวัสดี